มันคืออะไรนะไอ้นี่ฉันเริ่มก่อนได้ไหมสุดยอด โอ้มันคือสกิโต้ที่ฉันชอบ มันหอมมากเลย เร็วเข้าแล้วเธอได้อะไรล่ะ แคนดี้เปิดเลย
Okay.
งั้นก็ อะไรนะมันคือปลาดิบงั้นเหรอ น่าขยะแขยงจังเลย แถมยังเหม็นด้วยอะ
Oh no!
ซูซี่อย่าให้ฉันกินมันเลยนะ แม้แต่ช็อกโกแลตก็ช่วยฉันไม่ได้อะ โอ้ก็ได้ฉันจะลองดู ให้ตาย ตอนนี้มันกลายเป็นปลาเหม็นในช็อกโกแลตแล้วน่าขยะแขยง ฉันไม่อยากกินอีกแล้ว ทิ้งมันไปดีกว่าฮะ แล้วฉันจะกำจัดรสชาตินี้ได้ยังไงนะ โอ้ฉันขอโทษซูซี่ ทำไมเธอใจร้ายจังเลย
Come on!
มันต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอ เอาล่ะ ฉันจะกินมันเร็วๆเท่าที่สุดเท่าที่ทำได้ ฉันจัดการแล้ว แต่ฉันยังคงรู้สึกรสชาติของมันอยู่เลย เร็วเข้าซูซี่ก่อนที่ฉันจะอ้วก แล้วฉันจะเอาช็อกโกแลตมาเคลือบมันได้ยังไงนะ นึกออกแล้ว ฉันจะเทลูกอมออกมาในถ้วย จากนั้น ฉันจะเอาไม้พายออกมา ว้าว ได้เวลาอาบช็อกโกแลตกันแล้ว โอ้ใช่ นั่นแหละที่เราต้องการ
Nine.
ยำยำยำลองกัน มันอร่อยเกินบรรยายเลย เป็นการจับคู่ที่ลงตัวสุดๆ โอ้ว้าว มันดูน่าอร่อยจังเลย
Uh-huh.
ฉันคิดว่าเธอไม่สังเกตถ้ามันหายไปนิดหน่อย นี่อะไรกัน เธอนี่ตะกละจริงๆเลย เดี๋ยวมันก็หกหมดแล้ว หยุดนะ มันตกหมดแล้ว ตอนนี้ทั้งน้ำพุเต็มไปด้วยลูกกวาดแล้ว ใช่ และทั้งหมดเป็นของฉันเอง อร่อยจังเลย ขอบคุณเธอนะที่ช่วย และอิจฉาไปเงียบๆซะ เบร
Aw, forget it.
งั้นฉันจะเริ่มนะ เอาล่ะ อะไรอะกระบองเพชรกันเหรอ แล้วฉันจะกินไม่ได้ยังไงเนี่ย แล้วเธอล่ะได้อะไร อ๋อ ส่วนฉันได้ เยลลี่ลูกตา เจ๋งจังเลย อร่อยมาก ฉันชอบมันสุดๆเลย เธอคิดว่าไงเหรอ ใช่แล้ว
Okay.
ฉันต้องจุ่มลงไปในช็อกโกแลตด้วย ตอนนี้มันเคลือบไปด้วยช็อกโกแลตแล้ว เพราะงั้นก็ มันยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้น โอ้อร่อยจัง แล้วฉันจะทำยังไงกับมันดี โอ้ช่างเถอะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง โอ๊ย เจ็บจังเลย หนามโง่ แต่ว่าเราต้องจุ่มลงในช็อกโกแลตนะสิ แบบนี้แหละ ตอนนี้มันก็เคลือบไปด้วยช็อกโกแลตแล้ว ตอนนี้มันดูเหมือนจะเรียบขึ้นนะ ฉันจะลองดู มันก็ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้ว งั้นก็อาจจะอร่อยก็ได้ งั้นก็มาลองกัน โอ้ใช่แล้ว มันสุดยอดมากเลย ฉันคงกังวลมากเกินไปนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่นะลิ้นของฉันเต็มไปด้วยหนาม ฉันจะเป็นคนแรก โอ้มันคือแอปเปิล สุดยอด แล้วของฉันล่ะ ไก่ทอดงั้นเหรอ
Oh, man!
แต่มันไม่เข้ากับช็อกโกแลตเลยนะสิ ฉันก็อยากได้แอปเปิลเหมือนกันนะ โอเค มาลองกันเถอะ ง่ายมาก แค่แอปเปิลเฉยๆคงไม่พอ ต้องมี sprinkle ด้วย
Nice.
จากนั้นฉันเอาแอปเปิลเสียบไม้ และก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลต เยี่ยมเลย ตอนนี้เราก็มาโรย sprinkle กัน อันนี้เลย และอันนี้ และอันนี้ด้วย มันสวยมากเลย ได้เวลาลองแล้ว อร่อยเกินบรรยาย เยี่ยม อร่อยสุดๆ นี่เธอหัวเราะอะไรอะ อ๋อ มาสกปรกนิดหน่อยไม่เป็นไร อย่ากินทิ้งขว้าง
What?
ดูเหมือนว่าไก่ของเธอจะเย็นแล้วล่ะ
Okay.
อ๋อโอเค ฉันจะจมลงไปในช็อกโกแลต มันดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหมะ งั้นก็มาลองกัน มันก็ไม่แย่นะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่นะ นี่มันไก่รสเผ็ดนี่ ฉันจะไฟไหม้แล้ว เร็วเข้า ฉันต้องการดื่มน้ำพุแล้วล่ะ มากกว่านี้ขอบใจนะแคนดี้
Aw, forget it.
โอ้หายแล้ว
Yahoo!
ครั้งนี้ก็ฉัน ข้าวโพดงั้นเหรอ น่าสนใจ มันจะกินกับช็อกโกแลตได้ไหมนะ สงสัยจังเลยว่าฉันได้อะไร หมากฝรั่งงั้นเหรอ ทำไมจะไม่ล่ะ นี่ฉันเริ่มก่อนนะ ขอบใจ
Amen.
ฉันจะเปิดกล่อง และตอนนี้ฉันจะเติมช็อกโกแลตให้เต็ม สุดยอด จากนั้นฉันจะปิดฝา แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน
Yeehaw!
ว้าว ฉันมีหมากฝรั่งรสช็อกโกแลตละ ฉันจะลองดู น่ากินจังเลย เยี่ยมมาก ฉันจะเคี้ยวมันให้หมดเลยเดี๋ยวนี้ และตอนนี้ฉันก็จะพร้อมเป่าลูกโป่งช็อกโกแลต โอ้ ดูสิ โอ๊ย แตกแล้ว อร่อยจัง
Oh, man!
ว้าวมันดูน่ากินมากจริงๆอะไรอ่ะอ๋อใช่ข้าวโพด
What? Come on!
งั้นฉันจะเอาจุ่มช็อกโกแลตเลยแล้วกัน ก็ดูน่ากินดีนะ แต่รสชาติจะเป็นยังไงล่ะ ใครจะรู้ มาดูกัน
Okay.
ก็ฉันคงบอกได้ว่าไม่ดีเท่าไหร่อะ
Oh, man!
แต่ฉันมีไอเดีย ฉันจะครอบมันด้วยฝาเหล็กนี่ และก็นี่คือแก๊สของฉัน ฉันจะทำให้มันร้อนขึ้น มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ มาดูเลย โอ้นี่ไง ป๊อปคอร์นช็อกโกแลต และกลิ่นหอมน่ากิน มันน่ากินสุดๆเลย นี่แหละสิ่งที่ฉันชอบ เจ๋งไปเลย งั้นฉันจะเป็นคนแรกนะ อะไรอ่ะ ใช่ มันคือ Pop It
Awesome!
ส่วนฉันได้เยลลี่ Pop It เจ๋งเลย โอ๊ยทำไมกดไม่เข้าอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ๊ย ฉันกดแรงเกินไปแล้ว ตอนนี้มันเป็นรูเลยอะโอ้ช่างเถอะ
Cool.
มันมีกลิ่นที่น่ากินมากเลย
Awesome!
แล้วก็มาลองกัน มันมีรสชาติที่ดีสุดๆเลย
Amen.
แล้วทำไมเธอไม่ลองของเธอล่ะ ฉันจะลองมันเดี๋ยวนี้เลย
Okay.
เออมันทำมาจากยางนี่ แล้วฉันจะกินมันได้ยังไงอะงั้นก็มาลองอีกรอบนึง โอ๊ย ตีเข้าจมูกจังๆเลย เจ็บจัง
Oh, man!
นี่ อย่าหัวเราะฉันสิ เอาล่ะ
Okay.
เราต้องจุ่มลงในช็อกโกแลต โอ้ใช่เลย ตอนนี้รสชาติยังดีขึ้นไปอีก มาลองกัน มันหนุบหนับจังเลย แต่ฉันชอบนะ เจ๋งไปเลย
Cool!
ใช่แล้วกินอีกกินอีก
Hey!
เธอต้องการอะไร
Could you please?
เธออยากได้สักคำเหรอ ไม่ละ
Oh.
เอตะกละโอเค แต่ฉันสามารถเล่นกับ Pop It ของฉันได้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันแค่ต้องเติมช็อกโกแลตลงไป
Bingo!
และจากนั้นก็เอาไปใส่ในตู้เย็น สุดยอดเลย ไปลองกัน นี่ไงช็อกโกแลตแช่แข็งของฉัน มันออกมาเป็นแบบนี้ล่ะแทนแทนช็อกโกแลตพร้อมแล้ว
Nice.
ฉันจะจุ่มมันลงในน้ำพุด้วย ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับช็อกโกแลต ว้าว นี่แหละที่ฉันต้องการ ช็อกโกแลตจ้ำจ้นสุดๆเลย หยุดไม่ได้แล้ว อร่อยเกินบรรยาย
Hey!
ใช่ เธอต้องการอะไรเหรอ
Could you please?
เธออยากลองช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ โอ้ไม่ละ เธอไม่ยอมแบ่งฉันก่อนนี่ โอ้เธองอนอะไรงั้นเหรอ
Come on!
เดี๋ยวก่อนนะ Pop It ของเธอ งั้นตอนนี้ฉันทำช็อกโกแลตแท่งให้ตัวเองละ แต่ขอกดเล่นก่อนนะ นี่ เอาคืนมาเลยนะ เอามาเดี๋ยวนี้มันของฉัน เอามา ให้ตาย เราทำมันขาดแล้ว เธอทำอะไรลงไปเนี่ย
Oh, man!
Pop It ของฉัน โอ้แล้วฉันจะเล่นกับมันยังไง ยังเล่นอยู่ได้ ใช่เลย เจ๋งไปเลย โอ้เธอทำได้จริงๆด้วย สุดยอด สนุกจัง ใช่เลย จะเล่นผลไม้งั้นเหรอ เราจะได้ทำอาหารจริงๆเหรอ เข้าที่ ตอนนี้เราจะทำเค้กเจลลี่ ได้เลย เจ้าสับปะรดมาหั่น จากนั้น ก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ เห็นมะ เราต้องการเค้กผลไม้ มันจะต้องออกมาเยี่ยมมาก ไม่จำเป็นแล้ว เธอเป็นไงบ้าง โอ้ดูเหมือนว่ามีดจะหั่นไม่เข้านะสิ โอ้ให้ฉันช่วยมะ มันต้องทำแบบนี้ตั้งหาก โอ้ขอบคุณนะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย มันอร่อยมากด้วย โอ้ยมารยาทละ ต่อมาเจ้าแม่พิมพ์รูปหัวใจมา แล้วก็ปั๊มลงไปที่สับปะรด แบบนี้แหละ แล้วก็วางไปในแม่พิมพ์ แล้วก็เป็นรูปหัวใจ แล้วฉันจะเอาอะไรอีกนะ ฉันคิดว่าส้มต้องเข้ากันแน่นอน ฉันจะหั่นเป็นชิ้นๆ น่ากินมากเลย เห็นมะ ฉันจะเอาส้มมาทำ ฉันชอบส้มหวานๆใช่แล้ว ฉันจะแกะมันด้วยมือไม่ต้องใช้มีดหรอก โอ้อร่อยจังเลย เจ๋ง รู้อะไรมะผลไม้มีประโยชน์มาก แล้วเธอล่ะอยากกินอะไรอีก แอปเปิลเขียว หอมจังเลย ฉันจะหั่นมันแล้วก็ใส่ในเค้กแสนสวย คอยดูนะ สับปะรดแอปเปิลแล้วก็ส้มด้วย ออกมาสวยงามมากและอร่อยด้วย
I've got it.
เยี่ยมไปเลย ฮะ มีดนั่นเหรอ ไม่เอานะ ฉันอยากกินแอปเปิลมากกว่า อร่อยจังเลย กรอบด้วย
Awesome!
ฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว เป็นแอปเปิลที่เยี่ยมมาก นี่เธอทำอะไรนะ และหมดแล้ว เดี๋ยวฉันจะใส่ที่เหลือในเค้กละกัน ใส่ไปเลย คอยดูนะ ใส่ลงไปอย่างระมัดระวัง เอามันก็มีรสชาติของผลไม้นั่นแหละ คอยดู ตอนนี้ฉันเทผงเจลลี่ลงในชาม มันต้องเจ๋งแน่ๆ ใช่ น้ำ เราต้องใช้น้ำแน่ๆ เอาล่ะ เทเลย ใช่
What?
เธอทำอะไรกันแน่ ส่วนฉันทำเจลลี่อย่างปานี่ คอยดูนะ แล้วก็เทลงในแม่พิมพ์ ฉันทำเจลลี่สวยๆออกมาให้ดู โอ้ ไร้สาระสุดๆเลย ส่วนฉันจะเทเจลลี่ลงไป ฉันคิดว่านี่คงเป็นการทำเค้ก เป็นไงบ้าง พร้อมมะ เอาไปใส่ตู้เย็นกันเลย เร็วเข้าเปิดเลย เราต้องใส่เค้กเข้าไป ของฉันจะใส่ไว้ตรงนี้ ส่วนฉันตรงนี้ จากนั้นก็รอกันสักนิด เมื่อไหร่จะได้นะ ก็เค้กของเราพร้อมแล้ว เราควรเปิดมันเลยมะ ว้าว เป็นเค้กที่สวยมาก น่ากิน น่ากินสุด
Awesome!
ๆ งั้น และของฉันล่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับเค้กของฉัน มันดูไม่ดีเลย งั้นฉันจะลองปิดมันด้วยวิปปิ้งครีม มันอร่อยมาก และฉันคิดว่าวิปครีมจะช่วยทุกอย่างแน่นอน และในที่สุดฉันก็ได้เค้กแสนอร่อย เธอไม่รู้วิธีทำอาหารจริงๆเลย และฉันจะใช้ถุงขนมสำหรับทำขนมมาทำ เราต้องการอัญมณีอีกหน่อย
Cool!
ก็คือสตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ คือสิ่งที่เค้กของฉันขาดหายไป ผลเบอร์รี่สวยๆ
Nice.
ไอเดียเจ๋งมาก ส่วนฉันตกแต่งเค้กด้วยมะพร้าว แบบนี้แหละ เยี่ยมเลย มะพร้าวกับครีมเข้ากันสุดๆเลย งั้นก็พวกเธอพร้อมหรือยัง โอ้ เป็นเค้กที่น่ารักมากเลย เธอตกแต่งออกมาสวยมาก เก่งสุดๆเลย ตอนนี้ฉันตัดมันแล้วก็ลองชิมดู มันจะอร่อยพอๆกับความสวยจริงหรือเปล่านะ แต่มันดูน่ากินจริงๆ อาจารย์ไหม ขอบคุณ ฉันตักออกมาคำเล็กๆ แล้วก็ลองดู น่าสนใจ ใช่แล้ว จริงด้วย เค้กหน้าตาสวยงาม และก็ยังอร่อยมากด้วย เจ๋งจริงๆ เธอทำได้ดีมากเลย และรับมือกับงานได้ นี่ดูเค้กของฉันสิ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย นี่มันคือความยุ่งเหยิงของขนม แน่นอนแต่ฉันต้องลอง แต่ฉันรู้สึกไม่อยากทำเลย ฝันร้ายจริงๆรสชาติแย่กว่าที่คิดซะอีก
Come on!
เธอเป็นอะไรไป โอ้ฉันไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น
Forget it.
เพราะเค้กของเธอมันน่ากลัวไงล่ะโอเคไม่เป็นไรครั้งหน้ามันจะดีขึ้น
Come on!
ครั้งนี้มาทำเค้กยูนิคอร์นกัน รับทราบ โอ้นี่คือเค้กของฉัน ไม่ฉันจะเอาอันนี้ ฮะ อะไรกันงั้นจะเอาอันนี้ มันเป็นเจลลี่ด้วยเจ๋งมาก จากนั้นจะซ้อนกันด้วยเค้ก อีกชั้นเลย ง่ายๆทั้งอร่อยและสวยมาก ตอนนี้ฉันทำให้เป็นสีรุ้ง ฉันจะใส่สีแดงแล้วก็สีเขียวลงไป ฉันจะใส่ทุกสีเลย ส่วนฉันคิดว่าฉันจะวางอันนี้ไว้ด้านบน แล้วก็จะได้เป็นเค้กเจ๋งๆแน่นอน เยี่ยมเลย นี่คือเค้กของฉัน ฉันจะเอามัน ไม่ ฉันจะเอามัน เอาไม่นะ เราทำมันแล้วหมดเลย โอ้ไม่เอานะ ยังไงก็ใช้ได้นะ แต่ว่าต้องเอาเศษพวกนี้ออกด้วย และแน่นอนต้องเอากระดาษห่อออกด้วย แล้วก็เก็บเค้กที่เหลือไว้ ฉันคิดว่ามันต้องเข้ากันได้ดีแน่นอน ใช่ เธอไม่รู้อะไรเลย ส่วนฉันจะเอาไม้พาย ว้าว มันสวยมากเลยล่ะ เค้กของฉันต้องออกมาเจ๋งแน่ๆ ใช่ ฉันก็มีวิปครีมเหมือนกัน ฉันจะลองดูก่อนนะรสชาติเป็นยังไง โอ้ใช่ นี่เป็นของกินที่อร่อยมาก ฉันจะใส่ลงไปแบบนี้ ด้วยมือจะเร็วกว่าเยอะเลย ฉันกำลังทำเค้กเจ๋งๆ เก๋ไก่มีสไตล์ และฉันจะเลียมือด้วย ฉันจะเลือกของอันไหนดีนะ แน่นอนต้องเป็นสีทอง ใช่อยู่แล้ว ฉันกำลังจะสร้างยูนิคอร์นสุดเลิศ
Yes!
เจ๋งไปเลย ฉันจะใส่ตาด้วย ใช่ มันจะเป็นยูนิคอร์นที่น่ารักมาก ติดไว้บนเค้ก ใส่หูด้วยนะ สวยมาก โอ้เยลลี่ลูกตา ทั้งอร่อยและก็สวยงามด้วย ใช่ ฉันเลือกเขาอันไหนดีนะ
Okay.
งั้นฉันจะเอาสีน้ำเงิน แต่ทำไมต้องใช้อันเดียวด้วยล่ะ ใส่ให้หมดไปเลย
Oh, man.
เขาใส่รุ้งเท่สุดๆไปเลย แล้วก็หูด้วย หูอยู่ตรงนี้ละกัน หัวใจน้อยๆ โอเค ฉันจะไม่กินมัน ทั้งๆที่ฉันอยากกินสุดๆเลย ฉันตกแต่งมันไว้บนเค้กของฉัน แบบนี้ ยูนิคอร์นแสนสวย ฉันมียูนิคอร์นสุดเจ๋ง แต่เพื่อจะให้มันเหมือนของจริงสุดๆ ใช่แล้วเธอต้องใส่ลูกปัดสีน้ำเงินลงไปด้วย และมันยังอร่อยมากๆ สวยจังเลย สวยจนไม่กล้ากินด้วยซ้ำ ใช่ จริงด้วย โอ้ sprinkle เจ๋งไปเลยสลัดลงไปให้หมดเลย สวยจัง เธอมีเค้กตลกมากเลย อ๋อแฟนตา โอ้พวกเธอพร้อมแล้วเหรอ ไหนขอฉันดูสิ โอ้ เป็นเค้กที่น่ากลัวมาก เธอไม่เคยจำวิธีทำอาหารสักที แต่อันนี้สวยงามมาก วิเศษจริงๆ ยินดีด้วย เธอคือเชฟตัวจริง เอาล่ะ และ มันรสชาติดีมาก ใช่ นี่มันวิเศษสุดยอดไปเลย เค้กของเธอชนะแล้ว นี่คือเค้กยูนิคอร์นที่อร่อยที่สุดเลย แต่ว่าเราต้องลองอันนี้ด้วยสิ แต่ถ้ารสชาติมันดีกว่าหน้าตาละ เอออะไรกันเนี่ย เออฉันไม่อยากจะกินเลย โอเค โอ้นี่มันอะไรเนี่ย ขยะงั้นเหรอ มีขยะในเค้กจริงๆด้วย โอ้สยองสุดๆเลย ฉันจะไม่กินมันอีกแล้ว แต่ของเธออยู่ในใจฉันเสมอ ฉันจะกินมันให้หมดเลย กินให้หมดเลย เย้